มาดูการสนับสนุนในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนประเสริฐของพี่น้องมุสลิมนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 จังหวัดสงขลาได้จับมือติก้านะคะ ส่งมอบกล่องปันสุขอุปโภคบริโภค ส่งต่อความห่วงใยและสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจในห้วงเดือนรอมฎอนให้พี่น้องมุสลิมในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ที่โรงเรียนแสงธรรมวิทยามูลนิธิอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 จังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางแซรับแอซอย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตุรกีประจำประเทศไทย นายอูมิตนาจิ โยรุนมัสนะคะ รองประธานกรมความร่วมมือและประสานงานตุรกี นางสาวปรินดาปาลาเร่ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและนายอำเภอจะนะร่วมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดโครงการปันสุขเดือนรอมฎอนและร่วมการมอบกล่องปันสุขจำนวนกว่า 1,000 ชุด ในพื้นที่ของอำเภอจะนะและอำเภอเทพา
ในโอกาสนี้พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่กล่าวว่าสำหรับการมอบสิ่งของเพื่อการละศีลอดเดือนรอมฎอนในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทิก้าซึ่งเป็นองค์กรการกุศลจากประเทศตุรกีซึ่งจะมอบให้ในเดือนรอมฎอนที่ประเสริฐยิ่งของพี่น้องมุสลิมเพื่อการประกอบศาสนกิจอย่างเต็มที่และในฐานะสมาชิกสภาจังหวัดสงขลานะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนประชาชนประกอบศาสนกิจตามที่ประชาชนต้องการครับด้านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยกล่าวว่ารู้สึกดีใจและได้มีโอกาสพบปะประชาชนชาวไทยซึ่งคนไทยกับคนตุรกีเป็นเสมือนพี่น้องกันมานานและขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านในพื้นที่ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ